สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปูกับหลานน้อยนะครับ เมื่อนี้ผมจะพามาลุยทงหน้านะครับผม จะพามาเบิ่ง พี่น้องเพิ่นสูบปลานะครับ สระน้อยๆดอกนะครับ เป็นสระน้อยๆตอนนี้ผมกำลัง ย่าง ย่างกำลังจะฮอดแล้วครับที่ อันนี้เป็นหน้าของน้องนะครับ สบายๆนะครับสำหรับมื้อนี้มา ให้กำไรชีวิตของตัวเองพักผ่อน พักผ่อนหย่อนใจเนาะ อ่าเสียงเครื่องสูบน้ำติดละ ทั้งนั้นนะครับ มาแต่นี่ก็แล่นห่าวดีเว้ย คู่นี่เป็นคู่ห้วยนะครับเป็นห้วยโอ้เพิ่น ขุดห้วยใหม่บ่นี่ ปกติตรงนี้มันจะเป็นอ่า มีตั้งแต่ ต้นไผ่เนาะครับ โอ้พี่ต้นไผ่เพิ่น อัน ปาบลงมา โอ้ไม้ไผ่เสียดไม้ไผ่หลายตัวนี้ แปดเลย นั่นเป็นหน้าที่เป็นเขียวๆเป็น ไร่อ้อยเป็นสวนอ้อยของน้องนะครับ ก็คงจะมันได้ต่อที่หาแล้ว หาต่อแล้ว ก็คงจะ ได้อัน ขุดออกก็จะเฮ็ดหน้านะครับ ต่ออ้อยแล้วก็ยังสีใส่ได้อยู่ได้นี่ ออกมาเครื่องหนึ่งละ ทั้งผลคงจะพูนนะครับ อันต้นหมกม่วง ต้นหมกม่วงต้นหยัง พูนไปฮอดพูนเขียวๆนะครับเขียวสุดไปพูน อ่าอันนี้เป็นสระน้ำ สระน้ำที่จะ สูบ เก็บปลาเมื่อนี้นะครับ อันนี้เป็นลกไก่นี่ก็ลกไก่ที่ว่าย้ายมาจากทั้ง ทั้งในบ้านนะครับกับปลูก เราอยู่แนวกินก็ เบิดไปตาม ไปตามอายุเขามาเนาะแนวพืชลมลุก อันนี้ผักขี้เหล็ก ผักกระถิน จะให้เบิ้งห้วยบ้านครับ ห้วยทวน โอ้ <laughs> ห้วยทวนห้วยทวน เออน่าเพิ่นน่าจะเฮ็ดให้รถยนต์แล่นมาได้เนาะ อ๋อห้อยห้อยรถเพิ่นก็รถอีแตกมาเนี่ย โอ้ยแหงคินเลย โกนห้วยนะครับ อันนี้เป็นโกนห้วย น้ำจะไหลทวนก็คือน้ำน้ำจะไหลขึ้นทิศเหนือ นะครับ ต้องได้ก้อนนี่มันขัวสะพานอยู่นี่นะครับ ขัวสะพานอยู่นี่เราข้าม ข้ามไปพูนนะครับ โอ้ ไปทางพูนเนาะ หน้าหน้าผมอยู่ทางพุ่น เป็นออกจากนี่ไปประมาณกิโลกว่านะครับย่างไป ที่ผมเที่ยวโรงเรียนที่ว่าอัน เที่ยวโรงเรียนมากับน้องนะครับแล้วก็มามาข้ามห้วยอยู่นี่นะ ข้ามห้วยเป็นไม้เป็นไม้ขอนนะครับพอย่ามน้ำท่วมพ่อก็มาส่งมาส่งข้ามห้วย ย่ามมื้อแลงเลิกเรียนเพิ่นก็มาหับข้ามห้วยคือกัน เอาขุดลอก ห้วยนะครับ โอ้ หมองตื้นหมองเขินมันก็สิได้เสมอกันนะครับเอาดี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  เป็นนโยบายที่ดี โอ้อยากไปเบิ่งหน้าเนาะใครเพิ่นละล่ะแต่ว่า อยากไปเบิ่งหม่องเคยอยู่เคยเศร้าแต่หน่อย เนี่ยว่า โอ้ยอันคือน้ำคือหลายแท้ มันต้องเบิดนะครับ ทีละน้อยนี่ล่ะทีละนิดนี่ล่ะ แต่มันต้องเบิด <laughs> อ้าว
สูบปลาครับ
สูบปลาสูบปลามาครับพี่น้องมาเบิ่งสูบปลา <laughs> เนี่ยใส่เครื่องน้อยๆนะครับเครื่องสามนิ้ว เครื่องสามนิ้วเนี่ยนี่น้องเขยนี่ก็ลุงเนาะ บัดแน่นอน กาว่ามันสิแห้งจักประมาณเที่ยงมันนี่แห้งบ่นี่
โอ้สี่ห้าโมง
สี่ห้าโมงเช้าเห็นบ่
เที่ยง
โอ้น้ำน้ำเพียงเอิก
น้ำก็บ่หลายดอก มีหม้องเดียวมันมี
อ่าโอ้ปากกระบอนยุบยับยุบยับด้วยนะ
มีอยู่ปลาแต่สิหลายบ่หลาย
โอ้ก็ดีได้สูบน้ำใส่อ้อย
บ่ออกครับบ่
<laughs> เดี๋ยวออกจนบ่
ออก
โอ้ออกออกแต่มันมันมันหลายต่อแล้ว
เออหาต่อ
มันหาต่อแล้วมัน ไม่ไหวแล้ว มันบ่คุ้มเนาะ เพราะนั่นเป็นเถียงนาคกลกไก่พร้อม <laughs> ก็เขาท่าดิ พาพี่น้องไปเบิ่งเถียงนาหน่อย
แต่ถ้าคุณมันก็อยู่พูด
คืออยาก คืออยากย่างไปเล่นพุ่นนะครับ
กินข้าวแล้วบ่
ฮะ
กินข้าวแล้วบ่
ยังยัง คือว่าอยากย่างย่างไปเล่นหน้านะครับหน้าเก่า อ่าสามสิบปีแล้วครับที่ผมบ่ได้ไปที่ อ่าหน้าเพราะว่าหน้าหน้าน่ะขายนะครับ พูน ก็ เป็นวัดมันมันบ่คือเก่านะครับรูปร่างเอียงต่างๆมันบ่คือเก่าเลย แต่ว่าผมสิขึ้นได้บ่ล่ะ ถ้าสมมุติว่าผม ปีนลงไปนี่แล้วก็ปีนขึ้นทั้งพุ่นเนาะ ขึ้นได้บ่ <laughs> ลงไปแล้วสิขึ้นขึ้นได้บ่ พุ่นเห็นหลังคาหลังคาอันนั้นเป็นหลังคาโบสถ์ ของวัดบ้านโพหรือจังใดนี่ เอ๊ะแม่นบ่ บ้านโพมันต้องอยู่ในบ้าน ความเปลี่ยนแปลงเนาะครับพี่น้อง เหมือนมันมันบ่เหมือนบ่คือเก่าที่เดิม แต่มันไม่เหมือนเดิมเนาะ มีการเปลี่ยนแปลงไปคือจั่งเรานี่ล่ะเราเกิดมาแล้วก็เฒ่าก็แก่ไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ส่ำนี้นะครับก็อ่าสูบน้ำน้ำก็เพิ่งสูบนะครับก็คงจะอีกประมาณจักอ่าก่อนเที่ยงนะครับ จะประมาณจักห้าโมงนะครับ เพราะว่านี่ก็สองโมงกับสิบนาทีสองโมงกับสิบนาทีก็คงจะประมาณจักสามสี่ห้าอีกประมาณจักสามหรือสี่ชั่วโมง ค่อยจะสำเร็จจุดนี้ค่อยมาเบิ่งปลากัน เดี๋ยวผมอาจจะย่างไปเล่นนา ครับคงจะกินข้าวง่ายก่อนนะครับ อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอ่านี่แล้ว ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามเอาเบิ่งคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ